โอเคครับผมนะครับวันนี้ก็มาแจกกิจกรรมกันอีกแล้วนะครับคนดูนะฮะกิจกรรมเนื่องจากคนดูกดไลค์ใน YouTube ครบ70ไลค์นะครับผมนะ ผมจะแจกผู้กล้าโล่นะ ผมจะแจกผู้กล้าโล่กับ Star Pass นะครับคนแรกคนที่5ผมจะแจก Star Pass นะครับผมและคนที่2ผมก็จะแจกผู้กล้าโล่นะมาบอกกติกาก่อนนะฮะขอดู Star Pass ก่อนละกันนะฮะไหน Star Pass ผมเอ่ย Star ผม Star หายไปไหนแล้ววะ <laughs> Star Pass มันชื่ออะไรครับคนดู หา Star Pass ก่อน ไม่ มันชื่ออะไรตัวย่อภาษาอังกฤษอ่ะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ้ยนี่ไงนี่นะฮะผมมี Star Pass นะฮะนี่นะครับผมตัว S นะครับชื่อ Star Pass นะผมจะแจกนะครับผมกติกาง่ายๆเลยนะครับผม Star Pass ที่เรามี2อันนะแต่เราแจกแค่1อันก่อนนะครับผมทุกคนดูนะกติกากิจกรรมเราแจกไปแล้วแล้วก็ผู้กล้าโล่นะนี่ ID หลักของผมนะมีผู้กล้าโล่ประมาณ2 5 9นะฮะ10 12 15 15 20ตัวครับมีผู้กล้าโล่20ตัวครับนะเดี๋ยวแจกอีก1ตัวแล้วก็ผู้กล้าโล่1ตัว Star Pass 1ตัวแล้วกันนะครับ มากติกาง่ายๆนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับกติกาง่ายๆของเรานะครับผมเข้าเซิร์ฟวียังไงเอาบอกคนดูก่อนแล้วกันซ่อนแอบแจก Star Pass นี่เป็นไงคล้องจองไหมคล้องจองไหมพี่ครับสอนเข้าเซิร์ฟวีหน่อยมาในยูทูบครับผมจะทิ้งลิงก์ให้ ผมทิ้งลิงก์อีกแล้วเข้าไปถ้าไม่เจอเข้ามาเข้าในใจเข้ามาไม่ได้ครับคนสุดท้ายจะนานเกินไปครับ ผมจะเอาคนที่5นะครับผมจะให้ทุกคนไปแอบนะถ้าใครจงใจให้ผมเห็นผมก็ถือว่าผมจะสละสิทธิ์ของคนนั้นผมจะตัดสิทธิ์ของคนนั้นไปเลยนะครับ ผมจะแจกคนที่ว่า ผมจะหาเจอเท่านั้นนะผมจะแบบว่าเอ้ยพี่วิ่งน้องวิ่งมาหาพี่อ่ะ น้องวิ่งมาหาพี่พี่จะไม่แจกนะครับโอเคไหม ย้ำกติกาง่ายๆนะครับแจก Star Pass นะครับผมจะแจกคนที่ผมเจอคนที่5นะครับผมคนที่5เท่านั้นนะ Star Pass นะครับ โอเคไหมเอ่ยนะครับผมแล้วก็คนที่10คนที่10เอ้ยไม่ใช่คนที่10อะคนที่7แล้วกันคนที่5คนที่7คนที่7แจกผู้กล้าโล่คนที่5แจก Star Pass นะครับใครที่วิ่งมาหาผมผมจะไม่แจกนะครับผมจะต้องหาเท่านั้นนะผมถึงจะแจกนะครับผม โอเคไหม ID หลักของผม183นะครับผมนะผมรีเลเวลนะผมไม่ได้อัพเลเวลเหมือนคนอื่นนะผมรีเลเวลนะเมื่อก่อนนี้ผมเวล900ผมรีเลเวลตัวเองนะไม่จะโม่นะ โอเคนะพร้อมยังทุกคนพร้อมยังเดี๋ยวผมให้ทุกคนไปแอบนะฮะ นะฮะผมจะให้ทุกคนไปแอบนะทุกคนนะ 10:33 นาที11 ไม่ใช่10 โมง 11 11 โมงเดี๋ยวพูดผิด 11:33 นาทีผมจะเริ่มหาแล้วนะให้ทุกคนไปแอบนะครับ นะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนไปแอบนะผมจะหลับตาตรงนี้นะ ผมขออนุญาตหลับตาตรงนี้นะ ผมหลับตาตรงนี้นะให้ทุกคนไปแอบนะไปแอบเลยครับ ไปแอบเลย ไปแอบเลยนะฮะ เตอะแจะแอบแล้วไหลถึงก็แจกไปเลยครับคุณดูนะฮะ นะครับผม วิธีเข้าเซิร์ฟวีนะครับอยู่ใน YouTube นะวิธีเข้าเซิร์ฟวีอยู่ใน YouTube นะครับผมพี่เล่น Blox Fruits ไหมครับเล่นครับอนาคตมาแน่นอนนะฮะ Blox Fruits รอเลยนะฮะเดี๋ยวจะเพิ่มเวลา stream เพิ่มขึ้นนะฮะ ไปทุกคนไปแอบเลยไปแอบซะ ให้เวลา4 นาทีนะฮะ4 นาทีในการแอบนะถ้าผมเจอผมตัดชื่อออกเลยนะถ้าผมเจอผมตัดชื่อออกผมไม่เอาคนนั้นนะครับ ผมเอาคนที่5คนที่7เท่านั้นนะคนที่5คนที่7นะถ้าผมวิ่งไปเจอใครอย่างเงี้ยผมก็ไม่นับนะฮะผมไม่นับนะฮะโอเคไหม นะฮะ แจก Star Pass กับพุก้าโลครับ นะทุกคนเดี๋ยวมาละรอเลยนะครับมาละนี่พี่ก็มีประมาณนี้นะครับมีไม่เยอะหรอกครับมีประมาณสัก15 18 21 21 21ก็25ตัวนะฮะมีประมาณ25ตัวนะแล้วก็มีลักซัดอีก3ประมาณ20กว่าตัว แล้วก็มีลักนะ นะครับผมจะเริ่มหาแล้ว นะครับ ผมเข้าเซิร์ฟวีไม่ได้น้องอย่าลืม login นะครับ เข้านะฮะโอเคไหม login ก่อนนะทุกคน login ก่อนนะครับผมอย่าลืม login นะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ <coughs> กติกาคือกติกาครับกติกาคือกติกานะครับกติกาสากลนะน้องๆ กติกาสากลนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะไหวกันหรือเปล่านะครับทุกคนรอก่อนได้ไหม <laughs> 11:33 นะใครที่มาไม่ทันผมสละสิทธิ์นะถือว่าทุกคนไม่ให้ความร่วมมือในการ ทำกิจกรรมนะ นะครับผม 11:33 นะ ผมสุ่มยูกิได้เฉยเลย450เกินปุยมุ้ย เกินไปมุ้ย ตอนนี้ตู้กากนะครับต้องขอบอกเลยตอนนี้ตู้กากนะมีแค่ซาสึเกะนะมีแค่นั้นมีแค่ซาสึเกะเท่านั้นนะที่ดีนะฮะ นะฮะผมหลับตาอยู่ครับ ผมเข้าไม่ได้ทำไมเข้าไม่ได้ครับน้องชายตอนนี้เข้าได้ปกตินะเซิร์ฟวีพี่เข้าได้ปกตินะน้องอย่าลืม login นะ พี่ปิดเซิร์ฟ วีงงครับ ผมไม่อยู่เซิร์ฟเดียวกับพี่น้องอย่าลืม login ครับ นะฮะอย่าลืม login เข้ามานะครับมา จัดไปทุกคนใกล้เวลาแล้วผมตามล่าซ่อนแอบนะฮะเอาคนที่5ย้ำอีกทีนะฮะเอาจะย้ำอีกทีจะย้ำกติกาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเราจะแจกคนที่5กับคนที่7นะครับ เราจะแจกคนที่5กับคนที่7นะครับ นะ ผมจะแจกคนที่5คนที่7นะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ กติกาคือห้ามวิ่งมาหาผมนะผมจะสุ่มแจกเท่านั้นผมจะหาเท่านั้นนะครับผมนะอย่าวิ่งมาหาผมนะฮะหรือว่าก็ทำจงใจให้ผมเห็นนะผมจะไม่แจกนะผมต้องเห็นเท่านั้นนะผมต้องหาเท่านั้นนะ คนที่5แจก Star Pass คนที่แจกผู้กล้าโล่ครับ แล้วเราก็ได้เวลาปีศาจออกล่าแล้วครับคนดู นะครับคนที่5นะทุกคนขออนุญาต เอาชื่อขึ้นแป๊บหนึ่งนะฮะ นะ33ยังทุกคน นะครับแป๊บหนึ่งครับ นะครับผม ไป33แล้วออกล่าครับผม คนนี้ไม่เกี่ยวนะฮะคนนี้ไม่นับ คนนี้ก็ไม่นับนะฮะ หาก่อนตรงนี้ไม่ต้องอยู่ตรงนี้ดิวะ มันจะหายากอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันจะหายากอะไรขนาดนั้นเอ้ยนี่ไงนี่เอ้าไม่อยู่ให้มันหลบไปแล้วนะ นะ หาไม่ยากหรอครับ คนดูหาไม่ยากหรอฮะ สำหรับผมไม่เกิดนี่ไงคนแรก อดแล้วฮะคนแรกอดซะ อดนะ ขอก๊อปชื่อก่อนนะครับน้อง SA นะคนที่1นะฮะไม่ได้ครับ โชคดีครับน้องชาย ผมว่าอยู่ตรงนี้เยอะ นี่ไง ไหนโอ้โห1 2หยุดเลยหยุดเลยจับได้แล้วหยุดเลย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 ครับหยุดเลยครับหยุดเลยครับน้องบีคนที่3น้องบีคนที่3ครับหยุดเลยครับหยุดเลยครับหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ ไหน คนที่4น้องหยุดเลยครับหยุดเลยครับเจอแล้วครับเจอแล้วห้ามเดินนะครับเจอแล้วห้ามเดินนะฮะ คนที่4ครับอีกคนนึงครับ เยอะมากนะฮะพอตรงนี้พอแล้วนะฮะลงก่อน ผมว่าเยอะผมว่าเยอะเชื่อผมเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะเพราะว่าผมเห็นนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ผมว่าต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยวะ ดูตรงนี้อีกรอบ ฮึบเอ้าล่วง ผมว่าต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยวะคนดู นะฮะ นะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ถ้าผมเจอแบบนี้ผมไม่นับนะฮะเพราะว่าน้องจงใจนะฮะ ต้องแอบจริงๆนะต้องแอบนะฮะไม่งั้นเขาจะเรียกว่าซ่อนแอบเหรอครับ หาอยู่ไหนวะคนที่5พี่มองสูงๆเหรอได้แต่ว่าสูงๆเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะ แป๊บนึงนะครับ คนที่5จะได้ Star Pass ผมไปแล้ว คนที่5หรือว่าอยู่ตรงบ้านวะ คนที่ห้า หรือว่าอยู่ตรงบ้านวะเอ้ยเดี๋ยวเจอ นี่ไง นะฮะอ้าวเจอแล้วคนที่ห้านะครับผมชื่อน้อง O D OHD 2นะครับ274นะครับได้ Star Pass นะ star นะฮะขออนุญาตปิดเทคก่อนนะเดี๋ยวมันจะงงนะ คนที่ห้า น้อง OHDS นะฮะ274นะครับผม นะคนที่ห้านะครับต่อไปคนที่หกนะ จะหาคนที่หกก่อน สูงสูงไหนอะสูงสูง คนที่หก คนที่หก ไม่สูงเอาได้ไง คนที่หกนะฮะ นะคนที่หกผมเจอแล้วนะข้างบนสูงสุดเลยชื่ออะไรครับคนที่หก ชื่ออะไรครับเนี่ยโอ้ผมจะเห็นชื่อเขาได้ไงหยุดนะนะอย่าเดินนะอย่าเดินนะ อย่าเดินนะ ผมขอปีนอ่ะ เอา ฮึบ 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 ฮึบเอาปีนไม่ได้ฮึบ ฮึบโอ้ ลงมาหาพี่ <laughs> โอเคคนที่หกชื่ออะไรครับไอแซดนะ ต่อไปคนสุดท้ายครับผมโป้งอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ คนสุดท้ายนะจะได้พุกาโลนะฮะ คนสุดท้ายเฮ้ยผมเจอละผมเจอละผมเจอละสีฟ้าผมเจอละผมเจอละผมเจอละ นี่ไง นะฮะ น้องแบ็คแคทนะฮะโอ้อยู่คนนี้ด้วยกันเลยอ่ะ นะฮะน้องแบ็คแคทนะ แบ็คแคทนะครับผมคนที่7นะ ได้พุกาโลนะฮะ โอเค นะฮะ โอเคเราจะสรุปกันอีกทีนะทุกคนนะมาที่ summon เลยครับ มาที่ summon นะฮะ นะคนที่5นะครับชื่อ คนที่5ชื่อ OHD 2274ครับคนที่5ได้ Star Pass ครับ มาที่ summon ครับจะได้แจกตัว ได้ Star Pass ครับได้ Star Pass นะฮะ ตรงไหนครับ แบ็คแคทแบ็คแคท7ไม่เห็นครับดู stream ได้ครับ สตาร์แบ็คแคทครับได้ได้ผู้กาโลครับ แล้วมีแจกอีกวันนี้ตัวนี้ถึง100ไลค์ไหมถ้า100ไลค์แจกอีกครับ100ไลค์แจกอีกครับแต่ตอนนี้ไม่น่าถึงแล้วแหละ นะฮะจะได้ไปเล่น ID ลองต่อนะ ฟุกาโลนะ แบ็คแคทฟุกาโลอยู่ไหนเอ่ยน้องแบ็คแคทอยู่ไหนเอ่ย นะครับผมอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้มากันเยอะมากไหนไหนครับน้องน้องโอน้อง ขอแจก Star Pass ก่อนครับนี่ไงอยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆครับ น้องน้องพิมพ์บอกด้วยครับ อ้าว พิมพ์บอกด้วยครับถูกไหมครับถูกคนไหมครับพิมพ์บอกในเกมหน่อยครับ ใช่ถ้าอื่นยืนดื้อๆผมก็ไม่แจกครับ นะครับพิมพ์ถูกต้องด้วยครับพิมพ์ถูกต้องด้วยครับงั้นไม่ได้แจกนะครับแน่นอนไม่ได้นะ ถูกไหมครับถูกในเกมไหม อยู่ไหนอะเอาหายไปไหนแล้วอะ ใช่ครับน้องพิมพ์คำว่าถูกต้องด้วย นะครับ OHD2 อ่ะพิมพ์คำว่าถูกต้องในเกมนะครับ ยืนยันครับยืนยันแสดงว่าน้องคือคนจริงๆนะครับไม่ใช่บอท พิมพ์ถูกต้องด้วยครับน้อง โอเค รู้เรื่อง นะครับ โอเคแจก Star Pass แล้วนะครับ ครับผมเอา Star Pass ไปเล่นเลยครับน้องนะฮะ Star Pass ของจริงไม่ได้โม้ช่องอื่นอาจจะโม้แต่ช่องนี้ไม่โม้ 100% ครับ นะฮะ ของจริง ว่าไงครับ ไม่ได้เมอครับโอเคต่อไป คนที่7ใช่เหรอคนที่7ไหนแบ็คแคทอยู่ไหนแบ็คแคทอยู่ไหนอะแอบเสร็จแล้วทุกคนกิจกรรมเสร็จแล้วกิจกรรมเสร็จแล้วออกมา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 แล้วนะแบ็คแคทอยู่ไหนวะเนี่ย แบ็คแคทอยู่ไหมครับ Star Pass เอาไปเปิดเลยครับใช้เลย นะฮะ ไหนวะเอ้ยแบ็คแคทหายไปไหนอะน้องแบ็คแคทมา summon หน่อยครับอ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs> ตาบอดแล้วเนี่ย แป๊บนึงครับ ถูกไหมถูกไหมน้องพิมพ์คำว่าถูกด้วยครับ พิมพ์ด้วยครับ พิมพ์ด้วยครับถูกไหมถูกคนไหม ถ้าถูกคนผมจะได้แจกเลย พิมพ์ด้วยครับรบกวนพิมพ์ด้วยสอนเข้าหน่อยครับเซิร์ฟวีอยู่ใน YouTube ครับ แอบเสร็จยังแอบเสร็จแล้วออกมาออกมา <laughs> แอบทั้งวันไม่ได้นะกิจกรรมเสร็จแล้วครับนะตัวนี้คือการแจกตัวกันแล้วครับผม พิมพ์ด้วยครับน้องชายพิมพ์ด้วย ถูกไหมไม่พิมพ์ผมไม่แจกถูกต้องครับโอเค มาแจกผู้กล้าโล่นะ เอาไปเลยครับน้องชายผู้กล้าโล่นะจ๊ะ เอาไปเลยครับนี่ผมบอกแล้วผมแจกจริงนะฮะผู้กล้าโล่ ผู้กล้าโล่นะฮะแล้วก็ Star Pass นะครับผมกิจกรรม70ไลค์ของเราต่อไปนะครับ100ไลค์แจกอีก2ตัวนะครับ100ไลค์แจกอีก2ตัวนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับกับกิจกรรมซ่อนแอบแจก Star Pass และผู้กล้าโล่นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาเล่นกับผมได้กติกาง่ายๆกิจกรรมง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมนะครับมหาเทพแบงค์แจกตัวแน่นอนครับนะครับการันตีนะครับไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีไม่มีครับไม่มีผมดูแล้วดูให้แล้วนะครับไม่มี โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปดีลองแล้วนะครับ